สวัสดีครับ วันนี้ใครไม่ดูแอดดู จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง เจ็ด ประจัญบาน สองห้าสี่ห้า ซึ่งจะมีประเด็นการขายชาติที่แฝงอยู่ในภาพยนตร์อย่างเข้มข้นขึ้น ซึ่งเข้ากับสถานการณ์ในบ้านเราณตอนนี้เลยครับ เมื่อชาติถูกขาย เหล่าโจรต้องออกโรง หนังเรื่องเจ็ดประจัญบานไม่ได้เป็นหนังตลกบู๊ระห่ำธรรมดาธรรมดา แต่ยังแฝงประเด็นที่ถึงพริกถึงขิง อย่างเรื่องการขายชาติไว้ได้อย่างคมคาย และตลกร้ายในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะการนำเสนอภาพของฝรั่ง หรืออเมริกันชนที่เข้ามารุกราน และหาผลประโยชน์ในประเทศไทยในยุคนั้น เจ็ดประจัญบานไม่ได้นำเสนอเรื่องการขายชาติแบบเคร่งเครียด แต่ใช้อารมณ์ขันและภาษาหนังที่เข้าใจง่ายในการสื่อสารทำให้ประเด็นที่หนักหนาสาหัสนี้เข้าถึงผู้ชมได้ทุกกลุ่ม เสียดสีอย่างเจ็บแสบ หนังเสียดสีประเด็นการฉกฉวยทรัพยากร และผลประโยชน์ของต่างชาติ รวมถึงการร่วมมือของคนในชาติได้อย่างเจ็บแสบ แต่ก็ยังคงความตลกไว้ได้ทำให้ไม่รู้สึกหนักอึ้งจนเกินไป สร้างความตระหนักรู้ แม้จะเป็นหนังตลก แต่ก็สามารถกระตุ้นให้คนดูตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และเตือนใจให้ระวังภัยจากทั้งภายนอกและภายในประเทศด้วย สะท้อนความรู้สึกร่วม ในช่วงเวลาที่หนังออกฉาย สังคมไทยยังคงมีบาดแผลจากวิกฤตเศรษฐกิจ การนำเสนอภาพของต่างชาติที่เป็นผู้ร้ายจึงเป็นการสะท้อนความรู้สึกร่วมของผู้คนในยุคนั้น ที่มองว่าประเทศกำลังถูกเอารัดเอาเปรียบ สรุปแล้ว เจ็ดประจัญบานไม่ได้เป็นหนังที่สร้างเสียงหัวเราะเท่านั้น แต่ยังเป็นหนังที่กล้าแตะประเด็นสำคัญอย่างการขายชาติได้อย่างน่าสนใจและชาญฉลาดทำให้หนังเรื่องนี้เป็นมากกว่าแค่ความบันเทิง แต่ยังเป็นเหมือนภาพสะท้อนของสังคม และเป็นข้อคิดเตือนใจที่ยังคงร่วมสมัยมาจนถึงปัจจุบันครับ บอกเลยว่า เจ็ด ประจัญบาน เป็นหนังที่ผสมผสานระหว่างแอคชั่น คอมเมดี้ และกลิ่นอายคาวบอยตะวันตก หรือสปาเกตตี้เวสเทิร์นได้อย่างลงตัว หนังมีจังหวะการเล่าเรื่องที่ฉับไว ไม่น่าเบื่อ แต่ละตัวละครมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และมีบทบาทสำคัญในการดำเนินเรื่อง ไม่ใช่แค่ตัวประกอบที่มาแล้วไป โดยเฉพาะบทบาทของผู้กององอาจ ที่แม้จะเป็นตัวประกอบก็สร้างเสียงหัวเราะ และกลายเป็นมีมในโลกโซเชียลมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเจ็ดประจัญบานนำเสนอประเด็นการขายชาติได้ดีแค่ไหน หรือมีหนังไทยเรื่องไหนที่พูดถึงประเด็นนี้ได้น่าสนใจอีกบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย แล้วคุณล่ะ เคยดูเจ็ดประจัญบานหรือยัง ชอบตัวละครไหนเป็นพิเศษบ้าง มาเมาส์กันได้เลย